แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดตลงทะเบียนถุงเงิน และเปิด 8 ขั้นตอนร้านค้ารับชำระโครงการเราชนะผ่านบัตรประชาชนนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ 5 มีนาคมนะคะ กลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือกลุ่มพิเศษ จะได้รับเงินเยียวยาเราชนะเป็นงวดแรกสำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนตั้งแต่ 15 ถึง 21 กุมภาพันธ์ 64 นะคะ โดยกระทรวงการคลังได้แจ้งว่ามีผู้ผ่านการคัดกรองแล้ว 500,000 คน สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่ www.raochana.com ได้ผ่านการคัดกรองแล้วจะได้รับเงินเยียวยาจำนวน 4,000 บาท งวดต่อไปจะได้รับทุกๆวันศุกร์งวดละ 1,000 บาทนะคะ รวมทั้งหมด 7,000 บาท วันนี้มี 8 ขั้นตอนสำหรับลงทะเบียนถุงเงินนะคะสำหรับร้านค้ารับค่าสินค้าเราชนะผ่านบัตรประชาชน 8 ขั้นตอนมีอะไรบ้างไปดูนะคะ มาดูวิธีการใช้งานแอปถุงเงินสำหรับบัตรประชาชนนะคะ ไปที่ขั้นตอนแรกนะคะ เลือกเมนูเราชนะนะคะ จากนั้นไปขั้นตอนที่ 2 เลือกบัตรประชาชนก็จะมีให้เลือก 1 2 3 บัตรสวัสดิการเป๋าตังแล้วก็สุดท้ายบัตรประชาชนนะคะ ไปต่อกันเลยนะคะ สแกนบัตรประชาชน โปรดตรวจสอบผู้ใช้สิทธิ์ให้ตรงกับหน้าบัตรประชาชนด้วยนะคะ ไปกันต่อขั้นตอนที่ 4 นะคะ ยืนยันเลขบัตรประชาชน ก็คือการตรวจสอบเลขบัตรประชาชนต้องตรงกับบัตรประชาชนของผู้ใช้สิทธิ์นะคะ ไปขั้นตอนที่ 5 ระบุจำนวนเงิน โปรดตรวจสอบยอดเงินคงเหลือของผู้ใช้สิทธิ์ก่อนระบุจำนวนเงินนะคะ เรียบร้อยแล้วไปขั้นตอนที่ 6 ใส่รหัสเพื่อยืนยันนะคะ หรือสแกนใบหน้าเพื่อยืนยัน เลือกวิธีการยืนยันการชำระเงิน ไปที่ 6.1 นะคะ ผู้ใช้สิทธิ์ใส่รหัสพิน 6 หลัก รหัสพินนี่ต้องจำให้ได้แม่นๆเลยนะคะ ห้ามลืม ไปที่ 6.2 ร้านค้าสแกนใบหน้าผู้ใช้สิทธิ์ด้วยกล้องหลังนะคะ ไปกันต่อขั้นตอนที่ 7 ยืนยันการชำระเงิน สุดท้ายขั้นตอนที่ 8 รับหลักฐานการชำระเงิน ร้านค้าโปรดแจ้งยอดเงินสิทธิ์คงเหลือ แก่ผู้ใช้สิทธิ์ทุกครั้งหลังการชำระเงินนะคะ และมาดูคุณสมบัติร้านค้าเข้าร่วมโครงการเราชนะนะคะ ต้องเป็นร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง ร้านค้าธงฟ้า ร้านเราชนะ เช่น รถรับจ้างสาธารณะ รถจักรยานยนต์สาธารณะ และบริการรายย่อยที่มีสถานประกอบการนะคะ 8 ขั้นตอนง่ายๆสำหรับ การใช้ถุงเงินรับสิทธิ์จากผู้ใช้สิทธิ์เราชนะด้วยบัตรประชาชน นะคะ